ก่อนอื่นครับทางด้านของนายกรัฐมนตรีครับมีการติดตามการค้าชายแดนไทยมาเลเซีย และความคืบหน้าการก่อสร้างถนนเชื่อมด่านสะเดาแห่งใหม่นะครับกับด่านบูกิตอายูฮิดัมครับ หลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จังหวัดสงขลาครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างถนนศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ กับด่านบูกิตกายูฮิดัมนะครับของประเทศมาเลเซีย ที่จะเชื่อมการเดินทางและการขนส่งสินค้าระหว่างไทยมาเลเซีย ซึ่งมีระยะทาง 300 เมตร 6 ช่องจราจร งบประมาณก่อสร้าง 28 ล้านบาท โดยนายกรัฐมนตรีครับยืนยันว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จทัน เดือนตุลาคม 2568 นี้นะครับ
ขณะที่นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ลงพื้นที่แปลงใหญ่มะพร้าวน้ำหอมบ้านชุมพลจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อเดินหน้าผลักดันมะพร้าวน้ำหอมของอำเภอสทิงพระ สู่พืชเศรษฐกิจมูลค่าสูง สร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกร และทางด้านนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ก็ได้ประชุมมอบนโยบาย และรับฟังข้อเสนอแนะการดำเนินงานด้านวัฒนธรรม ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มุ่งขับเคลื่อนการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว การสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ การส่งเสริมความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการสร้างสันติสุขนั่นเองค่ะ